ครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ เป็นเครื่องมือตัดโซ่รถจักรยานยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ ตั้งแต่เบอร์ สี่สองศูนย์ จนถึง ห้าสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานนะครับ ก็คือ การใช้งานนะครับ เวลาเราจะเอาไปตัดโซ่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ให้เราหมุนตัวนี้ออกก่อนนะ หมุนตัวนี้ออกให้มันออกจากไอ้ตัวหนีบเนี่ยให้มันพ้นไป พอพ้นแล้วนะครับ ให้เราเอาตัวหนีบเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยไปหนีบกับโซ่เรา สมมตินิ้วผมเป็นโซ่นะครับ เราก็หนีบไปงี้ แล้วก็หมุน ตอนหนีบเนี่ยให้ตรง ข้อต่อโซ่นะครับ ให้มันอยู่ตรง ร่องรูนี้นะครับ ให้มันอยู่เข้าร่องพอดี จากนั้นเราก็หมุนหนีบ พอหมุนหนีบแล้ว ตัวนี้หมุนให้แน่นเลยนะครับ พอแน่นแล้วเราก็หมุนตัวนี้ตาม หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนจนกว่ามันจะดันโซ่ ดันข้อต่อโซ่หลุดออกนะครับ ตัวนี้ พอหลุดออกก็แค่นั้นครับ เราก็แค่หมุนออก ก็แค่นั้นครับ วิธีการใช้ก็ง่ายๆครับ ตัวนี้ราคา แปดสิบห้าบาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลย แต่ว่าถ้าคนไม่มีส่วนลดอะไรเงี้ยบางทีอ่ะ มันจะขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เพราะว่าสั่งซื้อขั้นต่ำ ของ TikTok จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็แนะนำให้เราซื้อ สองอย่างหรือว่าชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวผมจะ อ่าเอาตัวนี้ลงไปด้วยในรายการสินค้าให้เราคลิกเข้าไปตรงรูปกระเป๋าสีเหลืองๆนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นมานะครับ อ่าให้เราเลือก ตัวนี้เป็นตัวถอดโซ่นะครับ <laughs> ไอ้ถอดโซ่ ตัวถอดเกลียวนะครับ พวกน็อตหัวรูดหัวอะไรเงี้ย เวลาเราขันน็อตขันไม่ออก หัวรูดอะไรเงี้ย เราใช้ตัวนี้นะครับ โดยการใช้สว่านเจาะลงไปก่อน แล้วก็ใช้ตัวถอดเกลียวนะครับ หมุนเข้าไป หมุนซ้ายนะ มันก็จะออกตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เพราะว่า TikTok เขาให้สั่งซื้อขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าใครสั่งสนใจนะครับ สั่งมาผมส่งให้เลยนะครับพรุ่งนี้ เพราะว่ามีของในสต็อกแล้ว ก็คือแนะนำว่าอย่าเกิน พรุ่งนี้เช้านะครับ เพราะว่าผมจะแพ็คคืนนี้ อันนี้ก็กำลังไล่เลี่ยอยู่นะครับ ไล่แพ็คของอยู่สำหรับออเดอร์วันนี้ ก็ประมาณ เก้าสิบกล่องเนี่ยไม่เก้าสิบกล่อง ประมาณแปดเก้ากล่องนี่แหละครับ ใครสนใจก็คลิกตรงรูปตะกร้าสีเหลืองได้เลยครับผม